สวัสดีครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งของ Subwoofer ที่เหมาะสมภายในห้อง Home Theater เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง เริ่มจากนะครับผม ปัจจัยที่ทำให้เสียงเบสภายในห้อง Home Theater คุณเนี่ยดีเนี่ยประกอบด้วย 3 ปัจจัยนะครับในหนังสือเขียนไว้นะครับ อันแรกคือเรื่องของคุณภาพของ Subwoofer นะครับ แน่นอนว่า Subwoofer คุณภาพดีย่อมจะต้องให้เสียงดีกว่า Subwoofer ที่ราคา ถูกหรือคุณภาพไม่ดีอยู่แล้วนะครับผม อันที่ 2 ก็คือเรื่องของสภาพของห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดรูปร่างของห้องนะครับ แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งอยู่ภายในห้องเนี่ยไอ้พวกนี้มีผลกับตัวความถี่ต่ำภายในห้องอยู่แล้วนะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆนะครับถึงจะมีผลถ้าชิ้นเล็กๆอาจจะไม่มีผลมากนัก อันนี้ก็ตรงไปตรงมา อันที่ 3 ครับก็คือที่สำคัญเลยคือตำแหน่งของ Subwoofer ครับไอ้ตัวนี้ก็สำคัญนะฮะเดี๋ยวจะมาขยายรายละเอียดให้ฟังภายในคลิปนี้ครับว่าเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องของ กลไกการสร้างเสียงของตัวชุดลำโพง surround แล้วก็ Subwoofer ก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเสียงสมมุติเราปล่อยสัญญาณเสียงเนี่ยเข้ามาใช่ไหมครับ ผ่าน AVR AVR เนี่ยมันก็จะตัดชึบตรงที่ความถี่ประมาณ 80 เฮิร์ตซ์เนี่ยต่ำกว่า 80 เฮิร์ตซ์ Subwoofer ขับ สูงกว่า 80 เฮิร์ตซ์ surround ขับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา แต่ว่าดูสังเกตดูดีนะเวลาเราที่ถ้าเกิดสมมุติว่า AVR เนี่ยมันสับเสียงฟึบตรงๆเลยแบบนี้ครับ พอเวลาเสียงจาก Subwoofer กับเสียงจาก surround เนี่ยวิ่งมาถึงหูเราพร้อมกันเนี่ย มันจะรวมกันใช่ไหมครับ ไอช่วงที่มันตัดชึบเนี่ยช่วงโซนๆเนี่ยครับ เสียงก็จะรวมกันครับ เพราะว่าเสียงมันดังเท่าๆกัน พอรวมกันมันทำให้มันดังเพิ่มขึ้นไป มันก็เลยไอตรงช่วงที่เรา cut ตัวความถี่เนี่ยหรือตัวที่เขาเรียกว่า crossover เนี่ย เสียงตรงนี้มันจะโด่งขึ้นมาผิดปกติเลยครับ มันจะดังเด่นขึ้นไปเลยไอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ work ละ เสียงมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่สมจริงละ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น distort ขึ้นมาถูกไหมฮะ ทีนี้เทคนิคการจะลด distort ตรงนี้เขาทำไงกัน ไอ้ตรงจุดที่เป็น crossover เนี่ยเขาไม่ได้ตัดชึบแบบเป็นเส้นตรงเลย เขาจะทำเหมือนกับเป็นทางลาดลงกับทางลาดขึ้นเนี่ยเอามารวมกันแบบนี้ พอรวมกันแบบนี้เห็นไหมครับ ไอเสียงตรงช่วงที่เนี่ยครับสามเหลี่ยมที่มันซ้อนกันเนี่ยมันจะรวมกันแล้วมันก็จะ เกือบเกือบจะเป็นเส้นตรงเนี้ยครับ คือรวมกันแล้วมันจะพอดีเป๊ะๆเลย อันนี้เป็นศาสตร์และศิลป์ในการเขาเรียกว่าทำ crossover นะครับ ที่ทำให้เสียงมัน smooth อันนี้ก็คือเป็นหลักการหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดีไซน์ลำโพงเนี่ย crossover เขาถึงให้ความสำคัญนักสำคัญหนากันนะ ก็คือเพราะแบบนี้แหละ โอเค อันนี้เขาเรียกว่า crossover นะครับ แล้วก็ มันต้อง มี slope นะฮะ เพื่อให้เสียงมันรวมกันแล้วมัน smooth ที่สุดนะครับ ตรงรอยต่อ อันนี้จบนะ อันนี้เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมพยายามปูพื้นเพื่ออะไรครับ เพื่ออย่างนี้ครับ จากรู้อยู่แล้วว่า crossover ไม่ได้ตัดชึบเลย ดังนั้นเนี่ยมันค่อยๆแบบเป็นทางลาด 2 อันเนี่ยมาบรรจบกัน ดังนั้นเนี่ย แน่นอนครับลำโพง surround กับ Subwoofer จะมีเสียงในช่วง 80 ถึง 120 เนี่ยไอช่วงเนี้ย ขับออกมาทั้งสองลำโพงเลย มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ สีแดงคือคลื่นเสียง เราสนใจเฉพาะสมมติช่วงนี้ครับ 80ถึง120 กับ Subwoofer 80ถึง120ไอ้ช่วงนี้ครับ เวลาเสียงมันออกมาจาก surround ใช่ไหมครับ กับ Subwoofer เนี่ยแล้วค่อยมารวมกันที่หูเราเนี่ย มันอาจจะมาแล้วคลื่นเสียงอ่ะมันไม่ได้ คือมันเป็นเสียงเดียวกัน แต่คลื่นเสียงมันมาเนี่ยอาจจะ พอมาถึงหูเราเนี่ยมันไม่สนิทครับเห็นไหมฮะคลื่นเสียงมันมาไม่บรรจบกัน มันก็จะฟังเป็น2เสียง หรือมันเขาเรียกว่ามันเกิด distort ขึ้น เพราะว่า คลื่นเสียงมันไม่ทับกันเป็นอันเดียว ในทางเทคนิคเขาเรียกว่า phase ไม่ตรงแหละครับถูกไหม phase ไม่ตรงก็คือตำแหน่งของคลื่นเนี่ยไม่บรรจบกันแนบสนิททับกันพอดีเราเรียก phase ไม่ตรงถูกไหม มันก็คือแล้วเราจะทำไงครับ ดังนั้นมันถึงที่มาที่ไปว่าอ่ะแล้วทำไมเราต้องจูนให้ sub เนี่ยเสียง sub มันตรงกับเสียง surround ที่มีคนรับจูนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตรงนี้แหละครับเหตุผลตรงนี้แหละ เพราะว่าเสียงจาก surround กับเสียง sub ในช่วงไอ้ตรง crossover เนี่ยตรง 80ถึง120 เนี่ยมันมาแล้วมันไม่ match กันพอดี phase ไม่ตรงกันเนี่ยครับมันทำให้เกิดฟังแล้วมันเกิด distort เนี่ยฟังแล้วเสียงมันไม่เบสมันก็เลยไม่คมไม่กระชับอะไรพวกเนี้ยแล้วเวลาเขาทำเขาทำกันยังไงครับ เขาจะ โอเค เนื่องจาก surround มันมี 5 ตัวใช่ไหมครับ เราก็จะไม่ยุ่งกับมัน เราจะมาเขาเรียกว่าเราจะมาปรับ phase ของตัวซับวูเฟอร์เนี่ย ให้มัน ตรงกับ phase ของ surround วิธีทำก็คือเขาจะหน่วงครับ หรือเขาเรียกว่า delay เสียงนะฮะที่ซับวูเฟอร์ให้มันไปช้ากว่า surround นิดนึงทำไงครับ ก็คือพอเรา delay ปุ๊บ ก็เสมือนกับว่าเรา อย่างเงี้ยครับ ก็เสมือนกับว่าเราเนี่ย หน่วงก็คือเราดึงตัวลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยให้ไกลออกไปครับ ไกลออกจากระนาบของ surround นะฮะแบบนี้ พอเราหน่วงให้มันเสียงมันเหมือนกับ เลื่อนลำโพงให้มันออกไกลออกไปมากขึ้นนะครับ หรือว่าเราหน่วงระยะเวลาเนี่ยให้เสียงมันออกไปช้ากว่า surround นิดนึงเนี่ย พอเสียงมันวิ่งมาถึงหูเราเนี่ย มันก็จะพอดีเป๊ะๆเลยครับ คือเสียงสองเสียงเนี่ย คลื่นเสียงมันจะมาทับกันเขาเรียกว่า phase ตรงกันเนี่ยพอดีเป๊ะๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าการ delay สัญญาณของซับวูเฟอร์นะครับ เพื่อให้ คลื่นเสียงเนี่ยในช่วงรอยต่อเนี่ยมันวิ่งมาถึงหูเราเราทับกันสนิทพอดี พอเราทำเนี่ยแบบพอเราจูนได้อย่างนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้เสียงเนี่ยมัน smooth ฟังแล้วคมชัด เบสกระชับ เบสแน่น สมจริงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือหลักการเนาะโอเค โอเคครับอย่างนี้ก็จบไปแล้วนะเรื่องหนึ่งเรารู้อยู่แล้ว ต่อมาเนี่ยในหนังสือเขามีเขียน trick นิดนึงครับเขาบอกว่าไอเสียงที่ต่ำกว่า 80 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันไม่มีทิศทางใช่ไหมครับเราได้ยินเสียงแต่เราไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากทางไหน เพราะว่ามันเป็นเสียงความถี่ต่ำมากๆ ดังนั้นเนี่ยไอตัวการออกแบบลำโพงซับวูเฟอร์ไม่จำเป็นที่ต้องออกแบบเป็นอย่างเงี้ยครับให้ดอกลำโพงเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วหันมาที่เราซับวูเฟอร์บางรุ่นของแล้วแต่บริษัทเนี่ยครับแล้วแต่ยี่ห้อเนี่ย บางรุ่นก็จะมีดีไซน์ให้ไอ้ Subwoofer เนี่ยครับมันคว่ำหน้าลงกับพื้นเลยแบบนี้ก็เจอบ่อยนะฮะแล้วก็จะมีท่อเขาเรียกว่าไอตัวเขาเรียกอะไรนะ vent tube ใช่ไหมครับคือขับเสียงเบสเนี่ยให้พุ่งออกมาจากท่อนี้ด้วยนะครับในหนังสือก็เขียนว่า ไอตัวลำโพงถ้าสมมติว่าหันหน้าลงที่พื้นอย่างเงี้ยครับมันควรจะต้องมี space ระหว่างตัวหน้าดอกลำโพงเนี่ยกับพื้นเนี่ยอย่างน้อย10 เซนเพื่อให้เวลาลำโพงมันขยับแล้วอัดเสียงลงไปกับพื้นเนี่ยมันมีอากาศพอที่จะกระจายเสียงออกไปด้านข้างได้ดีนะฮะอันนี้ก็คือเทคนิคที่เขาดูกันถ้าเกิดมันต่ำกว่า10 เซนเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาว่า ลำโพงเนี่ยเสียงมันอู้อู้อี้อี้อะไรเงี้ยครับเสียงไม่กระชับอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ได้ก็ลองไปดูนะครับอย่างเช่นซับวูเฟอร์เนี่ยลอง ถ้าเกิดใครมีปัญหาอยู่ก็ลองยกซับวูเฟอร์ขึ้นอีกนิดนึงนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นก็เป็นไปได้ อีกอันนึงที่เขาแนะนำไอ้นี้เนี่ย ที่ในหนังสือเนี่ยเขาอ้างอิงจากบทวิจัยของAudio Engineering Society เลยนะเขาบอกว่าไอ้ตัว vent tube ตัวนี้ครับ อย่าหันหน้าไปทาง คนที่นั่งฟังนะครับเขาบอกว่าไอ้ตรงเสียงตรง vent tube เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณ120 เฮิร์ตซ์เสียงนี้ค่อนข้าง ไม่ต่ำมากละค่อนข้างแหลมขึ้นมาหน่อยละไอ้เสียงนี้เนี่ย มันจะทำให้เรารู้เลยว่าตัวซับวูเฟอร์ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับให้เอา vent tube เนี่ยหันไปด้านอื่นที่ไม่ใช่ด้านที่หันไปที่ทางหน้าของคนฟังเสียงนะครับอันนี้ก็เป็น หลักการที่เขาแนะนำอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือซับวูเฟอร์เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องห่างจากผนังสัก15 เซนเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของความร้อนที่อยู่ด้านหลังของตัวซับวูเฟอร์นะครับแบบนี้เห็นไหมฮะปกติ amp ของซับวูเฟอร์จะอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ เราควรที่จะ เว้นไว้สักอย่างน้อย15 เซนให้มันระบายความร้อนนะฮะแล้วก็ไอตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้ขาจะสูงหน่อยนะครับเนี่ยลำโพงที่เขาดีไซน์ให้มันยิงลงพื้นเนี่ย มันก็ได้มีอากาศพอที่จะ ป้องกันไม่ให้คือมีอากาศพอที่จะ ให้เสียงเนี่ยมันสามารถที่จะ เกิดการเคลื่อนไหวตัวได้นะครับ ทีนี้ครับ เรารู้อยู่แล้ว การที่ตัวซับวูเฟอร์เนี่ยครับมันแยกออกมาจากตัว surround เนี่ย แล้วด้วยความที่เสียงของซับวูเฟอร์เนี่ยมันต่ำกว่า 80 ถูกไหมมันจับทิศทางไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์คือไอ้ซับวูเฟอร์เราจะไปตั้งตรงไหนในห้องก็ได้ครับแต่ตั้งตรงไหนแล้วเสียงดีสุด ในหนังสือแนะนำอย่างนี้ สมมติว่าเราหันหน้าไปที่ตรงจอทีวีอะครับนะครับผนังเนี่ยสมมติว่าเป็นผนังห้องด้านหน้าด้านจอทีวีเนี่ยผนังเนี่ยกว้าง4 เมตรนะครับ ผู้เขียนเขาบอกเลยครับบอกว่า สมมติว่าถ้าหน้ากว้าง4 เมตรจริงเนี่ย เสียงความถี่ต่ำที่ มีความรุนแรงของเสียงเบสสูงเนี่ยเวลาถ้าเกิดมันเกิดเสียงเบสบูมขึ้นมาคือ 43 กับ 86 เฮิร์ตซ์นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของ ตัว room mode ของห้องแล้วก็ resonance ของห้องเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งคลิปให้นะครับจะมีอธิบายค่อนข้างละเอียดเลยเป็นเกี่ยวกับเชิงวิชาการมากๆเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของเสียงความถี่ต่ำภายในห้องนะครับเดี๋ยวดูกันได้นะครับ ทีนี้ เขาก็บอกเลยครับว่า ถ้าสมมติว่า ห้องเนี่ยเรามองไปที่หน้าจอทีวีนะครับ ถ้าเราเอาลำโพง Subwoofer เนี่ยตั้งไว้มุมห้องเนี่ยครับ ถ้าตั้งไว้ตรงนี้ เขาจะมีกราฟให้เห็นไหมฮะ เขาบอกถ้าตั้งมุมห้องนี้เนี่ยเสียงเบสที่ 43 เฮิร์ตซ์จะดังเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนมาตรงกลางห้องเนี่ย เสียงเบสที่ 13 เฮิร์ตซ์จะเบาลงเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นต้น ดังนั้นเขาบอกว่า ให้ดีนะครับ สำหรับ ห้องที่หน้ากว้าง 4 เมตรเนี่ยให้ตั้งตรงเนี่ยครับ ตรงห่างจากผนังสักเมตร50ด้านซ้ายหรือเมตร50ด้านขวาของห้องเนี่ยครับแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ก็คือให้ตั้งเนี่ยแล้ว ให้ใกล้กับให้ตั้งอยู่ใกล้กับเนี่ยครับผนัง ด้านจอทีวีแบบนี้ก็คือเป็นเทคนิคการตั้ง Subwoofer สำหรับ Subwoofer ตัวเดียวนะครับผมซึ่งมันจะไม่กระตุ้นให้เกิดเสียงเบสบวมที่ 43 กับ 86 เฮิร์ตซ์เยอะมากนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคแต่จริงๆมันไม่เป๊ะมากนะครับคุณก็ต้องลองขยับซ้ายขวาดูหน้าหลังดูอีกนิดหน่อยดูว่าตรงไหนแล้ว เสียงดีสุดนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของทางคุณที่ต้องไปขยับเอาเองนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เป๊ะมากครับแต่ว่าเป็นหลักการ guideline เบื้องต้นในการที่จะช่วยแนะนำได้ ผู้เขียนเขาบอกว่าเฮ้ยแต่ลำโพงเนี่ยโอเค กฎแรกนะตั้งอยู่ตรง ใกล้กับผนังด้านจอทีวีนะแล้วตั้งอยู่กลางๆห้องหน่อยค่อนไปทางซ้ายขวานิดหน่อยนะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ายังไงอ่ะให้ตั้ง Subwoofer เนี่ยอย่าห่างจากผนังเกิน60 เซนนะ เพราะอะไรครับเพราะว่า ผู้เขียนเขาบอกว่าการตั้งผนังการตั้ง Subwoofer เนี่ยใกล้กับผนัง หน่อยนึงเนี่ยคือไม่เกิน60 เซนเนี่ย มันจะช่วยให้เบสเนี่ยมันดังขึ้นแล้วก็เบสเนี่ยลึกขึ้นนะครับอย่างเช่นแบบนี้ครับไอ้นี่คือเสียงเวลาเราวัดถ้าสมมติเราเอา Subwoofer ตั้งไว้กลางห้องเนี่ยครับความถี่ของเสียงมันจะความถี่นี่คือความถี่นี่คือความดังเห็นไหมฮะ ความดังของเสียงเทียบกับความถี่เนี่ยมันจะเป็นกราฟ เส้นสีดำเนี่ยแต่พอเราไปชิดผนังห้องปุ๊บเนี่ยมันจะเร่งให้เสียงเบสเนี่ยเสียงเบสจาก sub เนี่ยมันดังขึ้นแล้วก็ไปได้ลึกขึ้นนะครับผมมันก็คือลึกลงไปอีกนะครับต่ำกว่า 20 เฮิร์ตซ์ลงไปได้ดังนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นให้ตั้งเนี่ยไว้ใกล้กับผนังอย่าให้เกิน 60 เซนมันจะช่วยทำให้เสียงเบสเนี่ยมันลึกขึ้นอันนี้คือเทคนิคเนาะนอกจากนั้นเนี่ยเขาจะถามว่าอ้าวแล้ว sub เนี่ยตั้ง sub 1ตัวตั้ง sub 2ตัวในห้องเนี่ยอันไหนดีกว่าหรือ4ตัวในห้องอันไหนดีกว่าทางผู้เขียนเนี่ยเขาฟันธงเลยเขาบอกว่าตั้ง sub นะครับมากกว่า1ตัวคืออย่างน้อยให้มี2ตัวในห้องเนี่ยเสียงดีกว่าครับเขา confirm เป็นอย่างนี้ครับ ลองดู กราฟนี้นะครับ ไอ้นี่คือสมมติเราตั้งไมโครโฟนไว้ตรงนี้นะครับ เราวัดความถี่เสียง เราตั้ง Subwoofer ตัวเดียวไว้ตรงนี้ครับ พอเราวัดปุ๊บ ไอ้นี่คือ เสียงที่ Subwoofer มันขับออกมานะครับเทียบกับความถี่ เห็นไหมฮะมันจะได้กราฟรูปนี้ออกมา ทีนี้ครับ ย้ายลำโพงตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ มันก็จะได้เสียงเป็นเส้นสีดำเนี่ยครับปุ๊บก็เป็นอีก เห็นไหมครับว่ามันตั้งสมมาตรกันก็จริงนะครับ แต่ว่าการตอบสนองความถี่ไม่ได้ว่าเหมือนกันนะครับ พอผมย้ายไอ้กราฟตัวนี้มาทับกับตรงนี้เห็นไหมฮะ ไอ้ช่วงที่ ความถี่ตรงนี้เสียงมันเบาเนี่ย มันโดน sub ตัวนี้ ช่วยนะครับ กับการไอ้ตรงจุดนี้ที่ sub ด้านซ้ายเบานะครับ ด้านขวาก็มาช่วย มันทำให้ เสียงเบสเนี่ยในห้องเนี่ยมัน smooth ขึ้น เพราะว่า 2 ตัวเนี่ยมันช่วยกันขับเสียงแล้วก็ไปชดเชยกับจุดที่เสียงมันบอดนะครับ เสียงเบสมันบอดทำให้ ความ smooth ของเสียงเบสภายในห้องเนี่ยมันค่อนข้าง แฟลตขึ้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ Subwoofer 2ตัว แต่ว่า 4 ตัวก็ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันก็ยิ่งจะไปชดเชยไอ้เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของไอ้เสียงที่มันหายไปบางช่วงความถี่เนี่ยได้ เราสรุปเลยง่ายๆนะครับผม สำหรับ Subwoofer เนี่ย ทางหนังสือเนี่ยเขามีการ แนะนำว่าถ้าเกิดมี sub 2ตัวให้ตั้งแบบนี้ครับ หน้าหลังแบบนี้ หรือด้านหน้า 2 ตัวแบบนี้ แต่ถ้าเป็น 4 ตัวก็ตั้งแบบนี้ครับ ข้าวหลามตัดก็ได้ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ หรือสี่เหลี่ยมมุมห้อง 4 ตัวอย่างนี้ก็ได้ ลองเอาไปตั้งแล้วขยับดูนะครับ ดูว่า pattern ไหนเนี่ยเสียงดีสุด คือไม่ต้องเป๊ะมากครับ อาจจะมีขยับซ้ายขวาด้วยนะฮะ จะขยับแล้วฟังเนี่ยก็ได้ครับ หรือใช้มิเตอร์ คือใช้เครื่องวัดเสียงวัดดู frequency response ถ้าใช้ดู frequency response มันก็อาจจะทำงานได้เร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิด ไม่มีตัวเครื่องวัด ไม่มีไมโครโฟน ไม่มีซอฟต์แวร์อะไรเงี้ย เราก็ขยับแล้วนั่งลองฟังดูก็ได้ มันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น challenge ที่นักเล่นทุกคนเขา คุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ว่าโอเค หลักการการวาง Subwoofer เป็นไงแล้วเหตุผลทำไมต้องวางแบบไหนแบบไหนเป็นยังไงนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับ 3 ข้อ ข้อแรก อย่าวาง Subwoofer ห่างจากผนังเกิน 60 เซนอันนี้สำคัญนะครับผม อันที่ 2 มี sub อย่างน้อย 2 ตัวดีกว่าตัวเดียวแน่นอนนะครับฟันธง อันที่ 3 ก็คือ ตำแหน่ง sub เนี่ยไม่ตายตัวนะครับ ต้องลองขยับหาเอาอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแค่guideline เฉยๆให้คุณเนี่ย มาถูกทางแล้วก็ จบงานได้ไวขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ทิศทางเลยอย่างเงี้ยก็ลำบากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ